สำหรับการแทรกรูปภาพนะครับ เราจะใช้ slide layout นะซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้าเป็นรูปภาพเราก็ต้องมีคำอธิบายด้วยว่าภาพนั้นเป็นภาพอะไร นะซึ่งตรงนี้ผมจะเน้นมากนะครับ จะเน้นมากเลยว่า ไม่ว่าเราจะใช้ตารางนะจะแทรกตาราง แทรกแผนภูมิ นะหรือแทรกรูปภาพเนี่ย เราควรจะมีคำอธิบาย นะว่า สิ่งที่ปรากฏอยู่นั้นเนี่ย มัน เป็นอะไร นะมันมีความสัมพันธ์กันยังไง นะครับ แล้วก็การที่เราใส่ คำอธิบาย รูปภาพลงไปเนี่ย เวลาเรานำเสนอนะครับ เวลาเรานำเสนอเนี่ยเราจะ รู้เลยครับว่าสไลด์นี้เป็นภาพอะไร นะคนที่มานั่งดูเราเนี่ยก็จะเห็นด้วย นะเห็นเห็นรูปภาพแล้ว แล้วก็ยังเห็นคำอธิบายภาพด้วย นะซึ่งคำอธิบายภาพตรงนี้มันมีประโยชน์นะฮะเวลาเรานำเสนอ อันนี้ในเรื่องของการแทรกรูปภาพเนี่ย layout ที่เราจะเลือกก็จะเป็นรูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพ นะตอนนี้ผม คอนโทรล เอ็ม นะครับเพื่อสร้างสไลด์ใหม่
Slide five, slide view.
นะแล้วก็เดิมเนี่ยถ้าจำได้นะครับ สไลด์ สามสไลด์สี่ อันนี้เราใช้เป็นรูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพ พอเราแทรกสไลด์ใหม่ลงไปสไลด์ห้าเนี่ย มันก็ยังใช้ layout เดิมนะฮะใช้ layout ก่อนหน้าถ้าถ้าเรายังไม่มีการเปลี่ยน layout นะครับเวลาแทรกสไลด์ใหม่เนี่ยมันจะดึงเอา layout สไลด์ก่อนหน้าเนี่ยเอามาใช้ นะตอนนี้สไลด์ที่สี่ที่ผมทำไปแทรกแผนภูมิเนี่ยผมใช้เป็น รูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพ เพราะฉะนั้นเวลาเราแทรกสไลด์ห้าลงไปมันก็จะเป็น สไลด์ layout ที่เป็นรูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพ ผมจะให้ดูนะครับ
Title placeholder shape.
จะมี title
Picture placeholder shape.
จะมี picture
Text placeholder shape.
แล้วก็มี text นะฮะก็จะเป็น
Title placeholder shape.
layout ก่อนหน้านี้ layout เดิมของสไลด์สี่ นะ อันนี้ตรง title เนี่ยผมขอพิมพ์
Edit multi-line, English left, Thai left.
เป็นการแทรกรูปภาพนะครับ
กกอารอเรือแอทอรกกรอเรือ อูปอปลาพอสอาพอพาน
การแทรกรูปภาพ แล้วก็ escape ออกมา
Title placeholder shape.
การแทรกรูปภาพ
ตอนนี้รูปภาพที่หนึ่งที่เราจะแทรกลงไปเนี่ย ผมแนะนำว่าถ้าสไลด์ของเราเนี่ย ไม่ได้เป็นรูปภาพที่เอามาเปรียบเทียบนะฮะอย่างเช่น รูปภาพก่อนใช้กับหลังใช้ นะฮะถ้าเราไม่ได้เปรียบเทียบแบบนี้นะในหนึ่งสไลด์หนึ่งสไลด์เนี่ยควรมีรูปภาพหนึ่งภาพนะอย่าอย่ามีหลายภาพนะอย่ามีหลายรูปในในสไลด์เดียวกัน ยกเว้นว่าเป็นสไลด์ที่เราจะเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบก่อนใช้หลังใช้มันมีสภาพแตกต่างกันยังไง อันนั้นเนี่ยถึงใช้ layout นะที่เป็นการเปรียบเทียบนะครับตรงนี้พอถึงตรง Picture เนี่ยเรากดปุ่ม alternate นะครับ
แท็บ
ไปที่
Ribbon tab control expanded.
วิธีใช้
Tab selected Alt.
แล้วก็ไปหา เมนูแทรกครับ
E eleven of twelve. Math play.
มุมมองรีวิวการนำภาพเคลื่อนไหวการออกแบบแทรก
Tab selected Alt.
แต่สาม
Of twelve.
แทรกแล้วก็ใช้ลูกศรลง
แทรก
Grouping.
สไลด์
Grouping.
สไลด์ใหม่
Split button collapsed.
แล้วก็ ใช้ลูกศรขวาหรือกดปุ่มแท็บก็ได้
เพิ่มสไลด์ลงในงานนำ
นะใช้ลูกศรขวาหรือกดปุ่มแท็บก็ได้นะครับ ไปที่รูปภาพ
ตาราง
Grouping.
ตัดรูปภาพ
Grouping.
รูปภาพ
Button.
พอเจอรูปภาพแล้วก็ enter เลยครับ
Unknown.
แทรกรูปภาพ
Dialog.
ชื่อไฟล์โคลอนชื่อไฟล์โคลอน
Combo box collapsed. Edit Alt plus.
ตัวนี้รูปภาพเนี่ย
ฟอร์ไฟ
เวลาเราเก็บรูปภาพไว้นะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อก่อนเรียนนะฮะรูปภาพที่เราจะเอามาใช้เนี่ยเราให้คนที่ตาดีนะครับ คนที่มองเห็นเนี่ยถ่ายรูปภาพ หรือให้เขาไปค้นจากอินเทอร์เน็ตมานะให้เขาไปดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้นะครับ แต่ถ้าเขาถ่ายเป็นรูปภาพที่เขาถ่ายมาเนี่ยนะหลังจากที่เขาถ่ายแล้วส่งรูปภาพมาให้เรานะครับเราต้องให้เขาช่วยบรรยายรูปภาพนั้นมาสักเล็กน้อยนะให้เราพอเข้าใจฮะว่ารูปภาพเนี่ยเป็นภาพอะไรนะแล้วเราไปตั้งชื่อไฟล์นะครับ ตั้งชื่อไฟล์ให้เป็นการบรรยายภาพภาพนั้นนะซึ่งผมมีตัวอย่างนะอันนี้เป็นตัวอย่างที่ผมทำขึ้นมานะครับ
มุมมองรายการ
List.
ม้วน
Tree view. Level two pictures collapsed six of nine.
นะตัวนี้พอเรา enter ตรงรูปภาพ button แทรกรูปภาพแล้วนะครับ ก็จะเปิดหน้าต่างขึ้นมาให้เราเลือกไฟล์รูปภาพ
Music collapsed, downloads, document, downloads collapsed.
รูปภาพผมเนี่ยมันอยู่ในตรงดาวน์โหลดนะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ดาวน์โหลด เราก็ไปเลือก
มุมมองรายการ
List. Yesterday grouping expanded.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลัง
Video call.
กับคน
J P G not selected one of three.
นะจะมีรูปภาพน้องแมวชื่อถุงแป้งครับกำลังวิดีโอวิดีโอคอลกับคน <laughs> กับอีกรูปหนึ่ง
วันที่ปรับเปลี่ยน
Edit nine slash twenty.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังน้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
Dot J P G two of three.
นะน้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
Last month grouping, yesterday grouping expanded.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
Dot J P G two of three.
นะฮะเวลาเราตั้งชื่อไฟล์นะตั้งชื่อไฟล์รูปภาพเนี่ยเราก็ตั้งชื่อให้มันเป็นการบรรยายรูปภาพนั้นสักนิดหนึ่งเราก็จะพอทราบได้ว่าภาพภาพนั้นเนี่ยเป็นภาพเกี่ยวกับอะไร นะเวลาเราจะเอามาแทรกใส่ในสไลด์เนี่ยเราจะเลือกรูปภาพได้ถูกต้อง นะตรงนี้ถ้าผมเลือกเอารูปภาพรูปแรกเนี่ยก็คือน้องแมวกำลังนอน กอดหมอน นะผม enter ไปเลยนะครับเลือกรูป เลือกรูปนี้แล้วก็ enter
เรียน
PowerPoint dot P P T X PowerPoint.
ตัวนี้รูปภาพก็จะถูกแทรกลงไปในสไลด์
Text placeholder shape.
แล้วก็อย่าลืมนะครับมาใส่คำอธิบายด้วยว่า รูปภาพนี้เป็นรูปภาพอะไร
Edit multi-line blank.
ปกติเวลาเราใส่เนี่ยเราก็จะใส่เป็นรูป
รอเรือค่ะอูปอปทอีเอ
Space.
หนึ่ง
ใส่เป็นรูปที่หนึ่ง นะ
Space.
อถุงอุกงองูแอปอโทงองูกออันลอไม้ขันงองูนออนอหนูกอไก่อดอเด็กขอมออนอหนู
รูปที่หนึ่งนะครับ
รูปที่หนึ่งถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
ถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน นะนี่เป็น ลูกแมวนะครับเป็นแมวอายุเพิ่งสัก สามเดือน
Text placeholder shape. Title placeholder shape.
การแทรกรูปภาพ
Picture placeholder shape.
ภาษาอังกฤษ
แล้วก็เช่นเดียวกัน
seventy-eight point five.
นะถ้าเราแทรกรูปภาพไปแล้วเนี่ย จะรู้ได้ไงว่ามีรูปภาพแทรกแล้วใช้ลูกศรขึ้นลงดูฮะ
seventy-seven point eight points from top slide edge. seventy-eight point four points from bottom slide edge.
เนี่ยมันจะบอกฮะว่าระยะ
seventy-eight point five points from top slide edge.
ห่างเท่าไหร่
seventy-seven point eight points from bottom slide edge.
โอเค
four hundred nine points from left slide edge. sixty-five point two points from right slide edge.
นะครับมันก็จะบอกระยะห่างนะว่ารูปภาพนี้ มันห่างจากด้านบนเท่าไหร่จากด้านด้านล่างเท่าไหร่ด้านซ้ายเท่าไหร่ด้านขวาเท่าไหร่ นะใช้ลูกศรขึ้นลงมันก็จะอ่านด้านบนด้านล่างนะใช้ลูกศรซ้ายขวามันก็ จะอ่าน
four hundred eight points from left slide edge.
ซ้ายขวา
sixty-five point nine points from right slide edge.
นะเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกอันหนึ่งกรณีที่เราจะใช้ เป็นการเปรียบเทียบ นะครับ ผม คอนโทรล เอ็ม เพื่อสร้างสไลด์ใหม่เป็นสไลด์ ที่หก
Slide six, slide view.
นะแล้วก็เราไปเลือก Layout ที่เป็นการเปรียบเทียบนะครับ กรณีที่เราจะใส่รูปภาพมากกว่าหนึ่งภาพ
ตัวเลือกการวาง
Data grid.
เค้าโครง
Collapsed.
เค้าโครง
Data grid.
ทีมของ
Office grouping.
รูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพเฉพาะชื่อเรื่อง
Not selected.
การเปรียบเทียบ
Not selected.
การเปรียบเทียบภาพ
อ่าเรามาเลือกตรง
Of nine.
การเปรียบเทียบนะการเปรียบเทียบ Layout นี้นะครับ Enter เลย
Slide six, slide view.
นะแล้วก็ดูนะครับว่าการเปรียบเทียบมันจะมีทั้งหมดอยู่ห้าส่วน
Title placeholder shape obscured.
ส่วนแรกก็คือ Title ใช่ไหมครับ
Text placeholder shape obscured.
อ่าอันนี้ส่วนที่สองก็คือ Text นะครับ
Object placeholder shape.
ส่วนที่สามเป็น Object
Text placeholder shape obscured.
ส่วนที่สี่ก็ Text
Object placeholder shape.
ส่วนที่ห้าก็ Object นะครับ ก็คือมันจะแบ่ง
Title placeholder shape.
มันจะแบ่งออกเป็นซ้ายขวานะครับ ซ้ายก็คือมี text กับมี object ขวาก็มี text กับ object แล้วก็ title เนี่ยอยู่ด้านบนสุดนะอันนี้ผมจะ enter ตรง
Edit multi-line blank.
title นะครับ แล้วก็
English left, Thai left parent.
กอไก่อารอรือแอทอรอกรอรืออูปอปลาพออาพอพาเอพออืเอออาเอปอรออียอบอเอทออียอบอใบไม้
การแทรกรูปภาพเพื่อเปรียบเทียบนะครับสำหรับการเปรียบเทียบ
Title placeholder, text placeholder shape obscured.
ตรง
ภาษาอังกฤษ
text
วงเล็บเปิด
text นี่เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ก็ได้นะแต่ที่สำคัญก็คือ
Object placeholder shape.
ตรง Object เนี่ยครับรูปแรกที่เราจะใส่นะเราใส่ภาพอะไรนะครับถ้าเราจะแทรกรูปภาพนะฮะอย่างที่ผมเคยอธิบายไปว่าตรง Object เนี่ยเราสามารถทำอะไรได้หลายอย่างแทรกรูปภาพก็ได้หรือเราจะพิมพ์ข้อความก็ได้นะหรือเราจะแทรกวิดีโอนะแทรกตารางแทรกแผนภูมิได้หมดเลยนะครับทีนี้เราจะแทรกรูปภาพเนี่ยก็กด <coughs> ไม่ต้อง enter เข้าไปใน Object นะครับไม่ต้อง enter เข้าไปนะก็มาแท็บมาที่ Object แล้วกด alternate
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
หน้าแรก
แล้วก็ไปที่แทรก
Tab selected Alt.
แทรก
Tab selected Alt.
แทรก
Grouping.
สไลด์
Grouping.
แล้วก็
สไลด์ใหม่
ไปหา
Split button collapsed.
รูปภาพครับ
ตาราง
Grouping.
รูปภาพ
Grouping.
รูปภาพ
Button.
อ่าแล้วก็ enter ครับ
แทรกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ครับ
Unknown.
แทรกรูปภาพ
Dialog.
ชื่อไฟล์โคลอนชื่อไฟล์โคลอน
Combo box collapsed.
แล้วก็ไปหาตำแหน่งที่เราเก็บรูปภาพ
Edit Alt plus.
มุมมอง
Yesterday grouping expanded.
น้องแมวชื่อขุนแปะ
อันนี้ของผมก็ยังอยู่ที่เดิมนะเพราะว่า ผมดาวน์โหลดรูปภาพเก็บไว้ในโฟลเดอร์ชื่อดาวน์โหลด
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
J P G two of three.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลัง
Video call.
นะผมอันแรกเลยนะ
กับคน
J P G one of three.
เป็นน้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังวิดีโอคอลกับคนนะฮะเลือกรูปนี้
เรียน
PowerPoint dot P P T X PowerPoint. Text place, object placeholder shape. Covers left of text placeholder by three hundred nineteen points.
นะแล้ว เราค่อยมาใส่นะค่อยมาใส่คำอธิบายนะครับ
Covers right.
อันนี้ผมแทรกรูปภาพลงไปแล้วก็คือถุงแป้งกำลังวิดีโอคอลกับคนนะครับ
Text placeholder shape of
ผมมาใส่ตรงเทคเนี่ยฮะตรงเทคอันนี้ของรูปแรกนะครับ
Edit multi-line blank.
พอสำเภาภาษาไทย อาพอพานขออุกงองูปอปลาปอแอปอโทงอกออันปอไม้ขันงอหุ
Sp English V I D E O S S L S Chi left.
กอไม้บอคอนอหนู
ภาพถุงแป้งกำลังวิดีโอคอลกับคน
Text placeholder. Object placeholder shape.
ภาษาอังกฤษ
อันนี้ก็เหมือนกันเหมือนกับใน layout ที่เป็นรูปภาพถ้าเรามีรูปภาพเนี่ยลองใช้ลูกศรขึ้นลงดู
Covers left of text placeholder by three hundred nineteen points. Cover covers left of text placeholder by three hundred nineteen points. Covers right of text placeholder by three hundred nineteen points. Covers bottom of text placeholder by zero point six nine two points. one hundred ninety-seven points from top slide edge.
มันก็จะบอกว่ามันมีรูปภาพอยู่ห่างจากเท่าไหร่นะครับห่างจากด้านบนด้านล่างอย่างอะไรเท่าไหร่นะครับ
Text placeholder shape obscured.
อันนี้ผมจะมาด้านขวาบ้าง
Object placeholder shape.
ผมจะแทรกรูปภาพลงไปก่อนนะครับด้านขวานี้ก็แท็บมาที่ Object
Covers bottom of text placeholder by zero point six nine two.
ผมกด
แท็บ
Ribbon tab control expanded.
แทรก
Tab selected all.
ไปที่แทรกนะครับ
แทรก
Grouping.
ตะไล
Grouping.
ตารางรูปภาพ
Grouping.
รูปภาพครับ
รูปภาพ
Enter
แทรกรูปภาพ
Dialog.
มุมมองรายการ
Yesterday grouping expanded.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลัง
Video call.
น้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
J P G two of three.
อ่าผมเอารูปนี้นะครับน้องแมวชื่อถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน Enter ไปเลยแทรกไปเลย
เรียน
PowerPoint dot P P T X PowerPoint.
นะครับแล้วก็
Text placeholder shape obscured.
ค่อยมาใส่ text ทีหลังก็ได้นะครับ Shift Tab มาใส่ text
Edit multi-line blank.
พอสำอาพอพานขอผูกงองูแอปอโทงอกออันปอไม้ขันงอนอนอกอดอขอมอนอหนู
อันนี้ก็จะมี ภาพ
Text play.
อยู่สองภาพนะครับ ด้านซ้ายก็คือถุงแป้งกำลังวิดีโอคอลกับคนนะครับ ด้านขวาก็คือถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
Object placeholder shape.
ภาษาอัง
Title placeholder shape.
การแทรกรูปภาพเพื่อเปรียบเทียบ
Obscured. Text placeholder shape.
ภาพถุงแป้งกำลัง
Video call.
กับคน
Obscured. Object placeholder shape.
ภาษา
Text placeholder shape.
ภาพถุงแป้งกำลังนอนกอดหมอน
Obscured. Object placeholder shape.
ภาษาอังกฤษ วงเล็บเปิดสหรัฐอเมริกาวงเล็บปิด
Covers left of text placeholder by two hundred eighty-six points. Covers right of text placeholder by two hundred eighty-six points. Covers bottom of text placeholder by zero point zero five seven seven points. one hundred ninety-seven points from top slide edge. fifty-two point seven points from bottom slide edge.
ครับก็จะมีรูปภาพเนี่ยแทรกเข้าไปสองรูปแล้วนะครับ
Title placeholder shape.
การแทรกรูปภาพเพื่อเปรียบเทียบ
Obscured.
ภาษาไทย
ซึ่งเวลาเราเลือก Layout นะถ้าเป็น Layout ที่เป็นการเปรียบเทียบเนี่ยใน Object นะครับ ตรงนี้เรามั่นใจได้เลยว่าตัวรูปภาพเนี่ยถึงถ้าถึงถึงจะเป็นรูปภาพขนาดใหญ่นะเวลาเราแทรกลงไปแล้วเรามั่นใจได้เลยว่าตัวรูปภาพเนี่ยมันจะหนึ่งนะครับสองรูปอยู่ในสไลด์เดียวกันมันจะไม่ทับกันสองก็คือตัวรูปภาพเนี่ยมันจะไม่ทับตัวอักษรแน่นอนนะเพราะเราเลือก Layout นะตัวรูปภาพเวลาแทรกอยู่ใน Object เนี่ยมันก็จะถูกบีบนะให้อยู่ใน Object ของใครของมันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราใช้การแทรกรูปภาพเนี่ยกรณีที่เราแทรกหนึ่งรูปภาพให้ใช้ Layout เป็นรูปภาพพร้อมคำอธิบายภาพแต่ถ้ามีสองรูปภาพเนี่ยควรจะเป็นเปรียบเทียบนะอาจจะเป็นก่อนใช้หรือว่าหลังใช้แต่นี้ผมไม่ได้มีรูปภาพก่อนใช้หรือหลังใช้นะก่อนหลังหรืออะไรแบบเนี้ยนะอันนี้แต่ผมมีรูปภาพอยู่สองภาพก็เป็นน้องแมวนะฮะ <laughs> ชื่อถุงแป้งวิดีโอคอลกับคนอันนึงแล้วก็นอนกอดหมอนอันนึงนะครับโอเคทีนี้ถ้าเราไปเอารูปภาพนะครับดาวน์โหลดรูปภาพมาจากเว็บไซต์นะผมแนะนำว่าเราควรให้เครดิตเขาด้วยนะฮะ
Object place, text placeholder shape.
ตรง text เนี่ยนะครับ ตรงที่เราใส่ไปเนี่ย
Edit multi-lines.
พอสำเภาถุง ตั้งจำบังนอนกอดนอนกอดหมอน
นะกำลังนอนกอดหมอน
มอมาออนอหนู
Blank.
นะ ถ้าเราเอามาจากเว็บไซต์ไหนนะครับเราก็ต้องใส่ไปด้วยนะ
Space.
ไป copy ยู อาร์ แอล เข้ามาแล้วมาใส่ตรงนี้นะเป็นวงเล็บ นะภาพจาก นะภาพจาก แล้วก็วงเล็บ นะ เอช ที ที พี เอส colon slash slash www อะไรก็ว่าไป นะอันนี้ต้องไป copy ยู อาร์ แอล ของรูปภาพมาด้วยหรือเว็บไซต์ที่เราไปเอาดาวน์โหลดรูปภาพมาด้วย นะ แต่รูปภาพเนี่ยผม เวลาเราไปดาวน์โหลดอินเทอร์เน็ตนะผมไม่แนะนำให้เราไปไปดาวน์โหลดเองนะเพราะหนึ่งเราเลือกเลือกเลือกยากฮะแล้วเราไม่รู้ว่ามันคือภาพอะไร นะครับ ทางที่ดีเนี่ยให้คน ตาดีนะให้เขาช่วยหาให้หารูปภาพให้หน่อยแล้วเขาเขียนบรรยายมานิดนึง ว่าภาพที่เขาส่งให้เราเนี่ยเป็นภาพอะไร นะจะส่งทางไลน์หรือจะส่ง ทางอีเมลก็ได้นะให้เขาเขียนบรรยายมาหน่อยว่าภาพที่หนึ่งเนี่ยเป็นภาพอะไร ภาพที่สองเป็นภาพอะไรภาพที่สามเป็นภาพอะไร นะแล้วเวลาเราเซฟไฟล์นะเซฟไฟล์รูปภาพเนี่ยก็มาตั้งชื่อไฟล์ นะเป็นการบรรยายรูปภาพนั้นสักเล็กน้อยเวลาเราหยิบ หรือเอารูปภาพเนี่ยมาใช้งาน เราจะเลือกรูปภาพได้ถูกต้อง นะครับ โอเคเพราะในส่วนของการแทรกรูปภาพ เราจะทำในลักษณะแบบนี้ครับ